ได้กลับมาที่ช่วงสุดท้ายของเรานะครับ เรามาที่การจัดอันดับนี่บุคคลที่น่าจดจำในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะอันดับโดยนิตยสาร Esquire ของอเมริกาไปดูกันหน่อยว่ามีใครติดโผกันบ้างครับ ในช่วงปลายปีอย่างนี้ครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่สื่อหลายสำนักพากันเปิดโผเกี่ยวกับบุคคลและเหตุการณ์สำคัญในรอบปี ซึ่งก็รวมถึงโผ Most Memorable Personalities for the Year twenty twenty หรือบุคคลที่น่าจดจำแห่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดย Esquire นิตยสารสำหรับคุณผู้ชายในสหรัฐอเมริกาครับ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ ซึ่งผลปรากฏว่าปีนี้ครับ จองกุ๊กนะฮะน้องเล็กวัย ยี่สิบสาม ปีของ บี ที เอส เนี่ยคือเซเลบเกาหลีหนึ่งเดียวที่ได้รับเลือกให้ติดโผนี้ ร่วมกับดาราศิลปินฝั่งตะวันตกครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกออสการ์อย่างแบรดพิตต์รวมถึงศิลปินขายดีนะครับ อย่าง Taylor Swift และก็ The Weeknd อีกด้วย
โดยสำหรับจองกุ๊กนั้นนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งจะคว้าแชมป์หนุ่มเซ็กซี่ของนิตยสาร People ที่แฟนๆโหวตให้มาหยกๆเลย ขณะที่เกณฑ์การคัดเลือกบุคคลที่น่าจดจำของ Esquire ปีนี้นะคะ ทางนิตยสารก็บอกว่าเพราะปีนี้นั้นทั่วโลกส่วนใหญ่ต้องกักตัวกันอยู่ในบ้าน เขาและเธอที่ได้รับเลือกจึงสมควรจะเป็นคนที่มาสร้างมื้ออาหารอันแสนอบอุ่นในเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าปีนี้ แก่สมาชิกทุกคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ อือหือ
นี่ว่าด้วยเรื่องความสำเร็จของ บี ที เอส
ก็คือไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวเชียว
ต่อเนื่องกันเลย